พี่เจน ทำไมเวลาพี่เจนดูละครเนี่ย จะต้องทำตาหวานทำตัวบิดไปบิดมาด้วยล่ะคะ
หืมกระตังว่าพี่เป็นตัวอะไรเนี่ย นี่มาดูนี่มาพระเอกเนี่ยนะเขาทั้งหล่อดูแลนางเอกก็ดี เดี๋ยวพอเราโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละ
ฮ่าพูดแบบนี้อีกแล้ว พูดเหมือนแม่เลย หนูสงสัยว่าพ่อกับแม่เนี่ยรักกันได้ยังไง แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวโตกว่านี้หนูก็รู้เอง ทำไมคะ เวลาเราสบตากันเจอกันแล้วต้องปิ๊งกันเลยเหรอ แล้วพอผู้ชายชวนไปกินข้าวก็ต้องทำท่าเขินด้วย
อืมเราตัวแค่เนี้ยขี้สงสัยจริงๆเลยงั้นอยากรู้อะไรถามพี่เจนมาเลย
ทำไมคะ เวลาผู้ชายเจอหน้าผู้หญิงเนี่ย ถ้าจะชอบกันก็ต้องพาไปออกเดท ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วจากชอบถึงจะรักกันเหรอคะ
อืมกระตังทั้งช่างสงสัยช่างสังเกตพออยากรู้อะไรก็ถามตรงๆเลยนะเนี่ย
เอ้าพอเราอยากรู้ก็ต้องถามนี่คะ
อืมพี่เจนก็ว่าน่าคิดเหมือนกันนะอย่างสมัยพ่อแม่เราจีบกันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนในซีรีส์หรือว่าในหนังหรือเปล่าแล้วผู้ชายเนี่ยก็มีหลายแบบเลยนะทั้งฉลาดทั้งหล่อผู้หญิงเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันแล้วเวลาผู้ชายจีบหัวใจเนี่ยก็จะต้องเต้นตึกตักตึกตักหน้าก็จะต้องแดงพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เราไปถามผู้รู้กันดีไหม
ก็เป็นคำถามที่น่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูเนาะสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้จริงๆก็มีเขาเรียกว่ากระบวนการการจับคู่อยู่แล้ว เพื่อที่จะได้สร้างครอบครัว ซึ่งกระบวนการตามธรรมชาติปกติเนี่ยเพศหญิงหรือว่าเพศเมียก็จะมีหน้าที่คอยดูแลลูกๆเล็กๆทั้งหลายให้เจริญเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรง ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยก็จะมีหน้าที่คอยเขาเรียกว่าหาเลี้ยงหาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวเพราะฉะนั้นในกระบวนการการเลือกคู่แม้แต่ในสัตว์ต่างๆถ้าน้องๆเคยสังเกตเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าก็จะมีกระบวนการที่เพศชายเขาพยายาม present ตัวเองให้เพศหญิงเนี่ยเห็นว่าเขาแข็งแรงเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็ลูกๆได้ ในขณะที่เพศหญิงเองเนี่ยก็พยายาม present ว่าเอ้ยฉันพร้อมจะเป็นแม่ที่ดีนะถ้าเกิดว่ามีลูกแล้วเนี่ยฉันพร้อมที่จะดูแลเด็กๆแล้วก็ลูกๆได้ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันกับในคนหรือว่าในมนุษย์อย่างคุณพ่อคุณแม่เวลาจีบกันเนี่ยคุณพ่อก็ต้องพยายามมีการแสดงออกให้คุณแม่เห็นว่าเอ้ยฉันเป็นผู้ชายที่ดีนะฉันพร้อมที่จะดูแลเธอแล้วก็ลูกๆหรือว่าครอบครัวในอนาคตทางของผู้หญิงเองเนี่ยเวลาในช่วงจีบกันใหม่ๆก็พยายามจะแสดงให้คุณผู้ชายเห็นว่าเอ้ยฉันก็เป็นคนสุขภาพแข็งแรงนะอ่อนโยนละเอียดเอาใจใส่พร้อมที่จะดูแลครอบครัวหรือว่าลูกๆในอนาคตค่ะ
ทำไมเวลาผู้ชายจีบผู้หญิงเนี่ยมักจะชวนคุยกินข้าวแล้วก็พาไปเที่ยวกันล่ะคะ
ปกติแล้วสมมติเราเห็นเพิ่งเจอหน้ากันแป๊บๆคุณพ่อคุณแม่เจอหน้ากันแค่ครั้งเดียวบอกไม่ได้หรอกว่าคนนี้พร้อมที่จะเป็นคู่ครองที่ดีที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยต้องมีกระบวนการในการทำความรู้จักซึ่งมันก็คงไม่พ้นการคุยโทรศัพท์ชวนมาเจอหน้าไปสถานที่ต่างๆไปทานข้าวขณะเดียวกันเป็นโอกาสที่คุณผู้ชายจะแสดงให้คุณผู้หญิงหรือว่าคุณพ่อจะแสดงให้คุณแม่เห็นว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยพร้อมที่จะดูแลเธอนะ ฉันอยากจะพาเธอไปกินอาหารอร่อยๆ พาเธอไปในสถานที่สวยๆ ไปเจอในสิ่งที่ดีๆ เพื่อให้คุณผู้หญิงมั่นใจว่าเป็นผู้ชายที่พร้อมจะดูแลเธอจริงๆนะ
หนูเคยได้ยินมาว่าถ้าหนุ่มสาวสบตากันเนี่ย หัวใจก็จะเต้นแรง แล้วก็จะปิ๊งกันใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์เลยค่ะน้องๆ เพราะว่าเขาพบว่าคนที่กำลังตกหลุมรัก มันก็จะมีสารสื่อประสาทหรือว่าสารเคมีจากสมองบางอย่างที่มีการหลั่งออกมามากกว่าปกติ หนึ่งในนั้นคืออะดรีนาลินที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้น หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้น บางทีก็มีเลือดฝาดขึ้นมาที่หน้าเวลาเห็นคนที่เราชอบ ขณะเดียวกันก็ทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้องได้ วิทยาศาสตร์เลยเราพบว่าคนที่รักกันเวลาจ้องตากันปุ๊บเนี่ยเราพบว่าน่าสนใจมากอัตราการเต้นของหัวใจอ่ะมันก็จะเต้นเป็นจังหวะเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคนที่เราชอบเนี่ยมองปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเอ้ยใจมันเต้นๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าเป็นกระบวนการการทำงานของสารสื่อประสาทหรือว่าสารเคมีในสมองของเรานั่นเอง ไม่มีหลักการกำหนดตายตัวเนาะว่าต้องคบกันนานเท่าไหร่ถึงจะพร้อมที่จะแต่งงานกัน เพราะว่าในแต่ละคู่เนี่ยการเรียนรู้ซึ่งกันและกันกระบวนการคงแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์การทำงานของสารสื่อประสาทในสมองว่า สารที่ทำให้เราตกหลุมรัก เอาแค่ความรู้สึกล้วนๆเลย แบบอยากจะเจอหน้าใจเต้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมีระยะเวลาในการหลั่งออกมาแค่ 3-6 เดือน หลังจากนั้นเราเห็นหน้าคนที่เรารักเนี่ยก็เห็นแหละ แต่สารเคมีตัวนี้มันไม่ได้หลั่งเยอะเหมือนตอนแรกๆแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่กับใครได้ยั่งยืนหรือนานเนี่ยเราก็มักจะแนะนำว่าควรจะคบให้นานให้สารเคมีตัวนี้ มันลดระดับลงมาปกติก่อน เพราะมันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้มีแรง drive หรืออารมณ์ที่มันพลุ่งพล่านว่าอยากจะอยู่กับคนนี้แต่ว่าจะได้รู้จักนิสัยเขาจริงๆ เป็นเหตุเป็นผลจริงๆว่าคนนี้แหละมีลักษณะมีพฤติกรรมมีนิสัยที่เรารู้สึกสบายใจแล้วก็เหมาะที่จะอยู่กับเราจริงๆค่ะ
พี่เจนเราไปกินข้าวกัน หนูหิวแล้ว
กระตังตู้เย็นอะอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็ไข่อะมันจะอยู่ช่องตรงกลางเดี๋ยวกระตังทอดไข่เผื่อพี่เจนด้วยนะ
พี่เจนอย่าทำตัวอย่างนี้นะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะโทรศัพท์ไปฟ้องหนุ่มๆเลยว่าพี่เจน่ะไม่ใส่ใจดูแลน้องตัวเล็กๆอย่างหนูปล่อยให้น้องหิว ลุกเลยลุกเลย หนุ่มที่ไหนจะมาจีบเนี่ย
งั้นพี่เจนเนี่ยก็จะอยู่เป็นโสดแบบนี้แล้วก็ให้กระตังอะทอดไข่ให้กินทุกวันเลย